แทนแทนสวัสดีครับวันนี้วันนี้เรามาเรามีของเล่นใหม่นะครับ มีกี่อย่างครับเนี่ยอ่ะ ใครอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ ก็มีอันนี้นะครับ เป็นหมานะครับ เป็นหมายืน เป็นหมาวิ่ง อันนี้คือตัวเก่านะครับ คือควาย อันนี้คือบ้านที่สวยงามนะครับ เป็นฉากบ้านสวยๆเลยอ่ะเรามาแกะดูหมาตัวนี้ก่อนเลย อันนี้เป็นหมาเป็นหมาวิ่ง นะ อ่ะให้ดูข้างหลัง อ่ะ อันนี้ซื้อมาราคาร้อยเก้าร้อยห้าสิบเก้าบาทนี่มีเชือกด้วยนะครับ เหมือนเราเลี้ยงหมาในชีวิตจริงได้เลยนะครับ จูงได้ด้วย เป็นไงล่ะ โอ้โห ไม่ไม่ต้องให้อาหารนะครับ ใส่ถ่านอย่างเดียว นี่ ใส่ถ่านตรงนี้ เปิดสวิตช์ตรงนี้ ไปยังไง นะ อ่ะ เอาหมวยจูง เอาหมวยจูง ไป อ่ะไป โอ้โห เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เชื่องไหมล่ะ ร้องเพลงด้วย ไหน หันหันหันมาทางนี้หน่อยเอาหมวย เออ โอ้โห หันหันมาทางนี้ หันมาตามทาง เออ เชื่องมาก เป็นไง นี่ เราต้องเอาเพื่อนวัวไปวิ่งด้วย อ่า เพื่อนวัวไปวิ่งด้วย อ่า ไป นี่คือเพื่อนวัว อืม อืม ไป นี่ มีช้างด้วย อืม โอเค ทีนี้เรามาดูหมาตัวนี้บ้างนะครับ หมาตัวนี้นะ นี่ แกะออกมา ปึ๊บ นะครับ ประกอบตั้งแบบนี้ ปึ๊บ แล้วก็เอามายืนบนนี้
ลุงหญิง
จ้า
ขอเก็บก่อนได้ไหม
ได้
จังไป
อ่ะ อ่า แล้วเอา เอา เอา เอาตัวนี้วิ่งนะครับ นี่ ตรงนี้ เปิดสวิตช์ตรงนี้ อ่ะ ไป นี่ เป็นไงล่ะ เดี๋ยวไหม อันนี้เป็นชนถอยนะครับ อ่า โอเค สำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเรามารีวิวพวกนี้เยอะๆเลย